ดังนั้นถ้าเราเป็นคนคิดมากคิดเยอะ นั่นคือเราปล่อยจิตเพลินไปกับอารมณ์ ไม่เอาจิตตั้งไว้ในกาย คนนั้นจะแก่เร็ว โยมคิดดู โยมดูคนพวกคิดมากเนี่ยจะแก่เร็ว ดังนั้นถ้าเราต้องการแก่ช้าอาพาธน้อย ดึงจิตกลับมาไว้ที่กาย พระองค์อุปมาเปรียบเหมือนเรือน ที่มุงหลังคาไม่ดี เวลาฝนตกมาตัวเรือนจะเปียกแฉะ จะผุพัง หลักเดียวกัน ถ้าไม่เอาจิตตั้งไว้ในกาย กายเราจะชำรุดเร็ว อันนี้ก็เป็น สิ่งที่พระศาสดาตรัสไว้ในพระสูตร สองพัน กว่าปีแล้ว นะ บอกวิธีที่ตัวเราจะคุ้มครองตัวเราได้อย่างไร เราไม่จำเป็นจะต้องมีเครื่องรางของขลัง ใดๆปกป้องเรา ซึ่งมันปกป้องไม่ได้ นะ ไม่สามารถ เป็นสัจจะความจริงที่พระผู้มีพระภาคผู้ทรงเป็นสัพพัญญูนั้น ได้พยายามบอกสอนเรา ให้เรานั้นมีที่คุ้มครองที่แท้จริง